หรือว่าปองสามทุ่มฮะขวาขยับออกมาอานะครับตี power play นะครับทางด้านนาพระนาชัยครับเราว่าเขาเนี่ยเล่นบอลเท้าได้ดีทีเดียวให้มาเริ่มเล่นเริ่มจับเวลา
เอาละครับ
เอาละครับ
ทาเวฟาร์มฮะได้เลี้ยลูกแรกเอาละครับมา power play เลยครับผู้รักษาประตูขึ้นมาเล่นนะฮะสำหรับตรงนี้แล้วก็ไปตั้งเกมครับที่เซนเตอร์ฮาฟมาที่ผู้รักษาประตูเลยครับแหมค่อยๆ control บอลฮะหาช่องเจาะฮะตอนนี้แน่นไปหมดครับ
โอ้โหแล้วดูครับจังหวะนี้ครับฝนตกลงมาครับยังเป็นบอลของด้านทีมงานของนี่ฮะหาแล้วก็ฮาเวสฟามาอยู่ที่ด้านของนี่แล้วก็ล่วงลงไปท่านั้นมาดูครับแอปแล้วก็แอปถัดใดฮะมองซ้ายมองขวาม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 าแล้วจ้าทางด้านแอปแล้วก็แอปด้านในใส่ซ้าย go
กลมลงข้างในฮะอะไรก็เป็นไปได้หมดครับแม่เอาละครับสำหรับลูกนี้ครับยิงตรงตัวผู้รักษาประตูรับไปได้ครับ
แล้วก็เฮ้
เอ้ย
ไอ้หลุดไปไกลเลย มับโอ้โห
ประตูเงินล้านอย่างทางด้านนาพนาชัย